สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้สอนฟรีค่ะ วิธีการใช้ Line OA ในหัวข้อฟีเจอร์ที่ชื่อว่า StepMessage นะคะ เราจะใช้ตัว StepMessage อย่างไรได้บ้างนะคะสำหรับใครที่ทำออนไลน์อยู่นะ เอเชื่อเลยว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเอาไปเสริมการตลาดของคุณได้เป็นอย่างดีเลย เมื่อวานเนี่ยหน้าตาเขาเพิ่งเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะคะทำให้รูปแบบการจัดวางเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแต่ในมือถือที่ PS Check เนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงในตัวฟีเจอร์การใช้งานนะคะ ตัว Line OA เนี่ยเขาปรับฟีเจอร์เยอะมากๆ แล้วก็มีหลายๆส่วนนะคะที่ทำให้คุณสามารถเอาไปต่อยอดกับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการปิดยอดขายการสร้างระบบนะคะ โดยที่แม้กระทั่งคุณทำงานคนเดียว คุณก็สามารถทำได้เหมือนมีทีมงานมาช่วยนะStepMessage นะคะใน Line OA ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะสอนแบบ Step by Step เลยนะ อันดับแรกเลย StepMessage มันคืออะไร มีประโยชน์อย่างไรนะคะ แล้วก็ใช้งานอย่างไรนะคะ อันนี้บอกเลยว่ามันจะทำให้การตลาดของคุณเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ในตัวของ Line OA หรือว่าที่ Line Official Account ที่เราก็โอเคคิดว่าก็แค่ add friend มาส่ง broadcast ไป ก็แค่ส่งข้อมูลไป เดี๋ยวเขาก็ทักมาเองแหละ ไม่ทักก็แล้วไงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำช่องทางอื่นก็ได้ ยังไงก็มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว เอ้ยจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะทุกคน ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามเขาไปดูนะคะ ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยตอบโจทย์อะไรอยู่นะคะหัวข้อแรกนะคะในวันนี้นะคะ นั่นคือตัว StepMessage นะทุกคน StepMessage เนี่ยมันเป็นเครื่องมือนะทุกคน มันเป็นเครื่องมือใหม่นะคะ ที่ตัว Line OA เนี่ยเขาสร้างขึ้นมานะ เอาไว้ส่งข้อความอัตโนมัตินะคะ ไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ ย้ำนะทุกคน ส่งไปหาลูกค้าใหม่ เพราะว่าเราเห็นตัวเลขอะอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นใช่ไหมสมมุติว่าแต่ก่อนเรามี 50 ตอนนี้ขึ้นเป็น 100 200 แต่ถ้าเขาไม่ทักเราก็จะ broadcast ไปเรื่อยๆของเราแล้ววันหนึ่งก็คิดว่าเขาจะมาซื้อของเราใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเขามองเห็นว่าเฮ้ยลูกค้าใหม่เนี่ยความต้องการเขาอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเรายังไม่เกิดการกระตุ้นใช่ไหมตัว Line OA เนี่ยเขาก็เลยออกแบบมานะทุกคน เพื่อเจาะจงเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เพิ่ง add เข้ามา แล้วระบุไปอีกนะว่ามีช่องทางไหนที่ add เข้ามา เราสามารถทำการโปรโมทให้ข้อมูลเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะมาปิด gap ตรงที่ว่าเฮ้ย add มาแล้วเขาอาจจะยังไม่รู้จักเราดี แล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่าร้านเรามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าข้อมูลใน greeting message มันอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะคะ เราสามารถทำการตลาดเพิ่มเข้าไปในเฉพาะกลุ่มคนนะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้นะคะ แบบนั้น ตั้งค่าได้ตั้งแต่ 1 วันที่ add friend เข้ามา แล้วก็ส่งเข้าไปไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ list เมนูคูปองนะคะ มันคือเครื่องมือนะคะ ในการส่งข้อความไปหากลุ่มลูกค้า ที่เพิ่ง add friend ขึ้นมาโอเค นะคะเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมพี่เอสรู้ทุกคนลุ้นอยู่ว่าฉันจะได้อะไรจากการเพิ่มเพื่อนตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีใน step ต่อไปพี่เอสจะมีเวิร์กช็อปให้ทำแล้วเดี๋ยวทุกคนเอาไปลองทำนะโอเค ต่อมาหัวข้อที่2นะคะ StepMessage มีประโยชน์อย่างไรเอาไว้ตอบโจทย์ลูกค้าเมื่อเพิ่มเพื่อนขึ้นมาแล้วเขายังไม่รู้ว่าเขาอะต้องการสินค้าหรือบริการอะไรอยู่ในของเรานะคะเราสามารถส่งนะคะข้อความไปหาเฉพาะคนที่เพิ่มเพื่อนขึ้นมาใหม่ได้ดังนั้นมันจะไปตอบโจทย์ลูกค้าที่ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นนะเพราะทุกคนเนี่ยถ้าทำออนไลน์มาจะรู้เลยว่าการที่คนเราจะตัดสินใจซื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครั้งแรกมันไม่ใช่แค่ครั้งแรกว่า add friend มาฉันจะซื้อเธอเลยมันไม่มีนะทุกคนอย่างน้อยเนี่ยกว่าเขาจะตัดสินใจซื้อเนี่ยประมาณ7ครั้งหมายความว่าเขาอาจจะต้องเห็นน่ะถ้าใครเคยยิง ad จะมีข้อมูลอยู่ในมือว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยความถี่มีผลกับการที่ลูกค้าจะตัดสินใจดังนั้นตัว LINE OA เขาก็ทำอันนี้เหมือนกันตอนนี้เนี่ยมันมียิง ad สำหรับ LINE OA ใช่ป่ะเขาเรียกว่า LINE Lab อันนั้นคือยิง ad แต่อันนี้เป็นการทำ target โดยเฉพาะแค่กลุ่มที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาใหม่เราสามารถ broadcast เฉพาะนะคะเฉพาะกลุ่มคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยการกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคูปองหรือบัตรสัมมนาคุณต่างๆที่ให้เฉพาะกลุ่มคนที่เพิ่มเข้ามาใหม่เท่านั้นนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะไปตอบโจทย์ยังไงบ้างจะทำให้เขาเกิดการตัดสินใจ ซื้อสินค้าเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีตัวนี้ขึ้นมาเพื่อสำหรับที่ใครมีลูกค้าใหม่ทำการส่งสินค้าที่เป็นเฉพาะไปได้เลยและมันเด็ดไปกว่านั้นคือเราสามารถระบุได้แม้กระทั่งว่าคุณเป็นเพศอะไรคือเรา broadcast เฉพาะไปได้เลยอะถ้าคุณเก่งเรื่องการตลาดอยู่แล้วเนี่ยนะเอเชื่อเลยว่าคุณมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วว่ากลุ่มคนประเภทไหนเขาตัดสินใจซื้อสินค้าคุณเพราะอะไรต่อมานั่นก็คืออันที่3นะคะ StepMessage ใช้งานอย่างไร อันดับแรกเลยเนี่ยพี่เอสอยากให้ทุกคนมองว่าควรจะมีการวางแผนการตลาดเก็บไว้ด้วยการแยกกลุ่มลูกค้าแยกประเภทสินค้าที่เรามีอยู่ในมือเข้าใจวัตถุประสงค์ของตัวสินค้าที่เรามีอยู่ในมือเช่นกระเป๋าถือเนี่ยมันขายดีมากๆสำหรับกลุ่มที่เป็นแม่บ้านกลุ่มคนทำงานอายุช่วงนี้ขายดีมากๆแต่สินค้าตัวนี้มันจะขายดีสำหรับกระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทางจะขายดีมากๆสำหรับกลุ่มผู้ชายที่รักการท่องเที่ยวคุณมีสินค้าในมือแล้วเขาเพิ่ง add มาเราสามารถแยกได้เลยนะว่าเพศหญิงแบบนี้เนี่ยเราจะ broadcast สินค้าตัวนี้ไปให้เขาถ้าเป็นเพศชายแบบนี้เนี่ยเราจะ broadcast สินค้าตัวนี้ไปให้เขาเพื่อให้เขาเกิดการตัดสินใจซื้อเพราะว่าการแยก gen ก็มีผลถูกปะในการตัดสินใจไม่ว่าจะ Gen X Gen Y มีปัจจัยในเรื่องการตัดสินใจเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยตัว LINE OA เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์ตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่เอสจะให้ case study นะคะทุกคนเพื่อให้ทุกคนทำตามไปพร้อมกันพี่เอสก็เลยยกเป็น case study ขึ้นมา นั่นคือลูกค้านะคะต้องการหาเสื้อผ้าให้กับลูกกดดูมาหลายร้านแล้วก็เจอร้านของเรานี่แหละที่เขาชอบแล้วเขาก็เลย add friend เข้ามา add friend เข้ามาในร้านของเรา ซึ่งตอนนี้เราสมมุตินะคะ สมมุติว่าตัวเราเนี่ยเป็นร้านขายเสื้อผ้ากันอยู่นะทุกคน เราขายเสื้อผ้าซึ่งแบบโอ้โหเสื้อผ้ามันเยอะมากเลยเนาะแล้วคุณแม่คนนี้เนี่ยเขาก็ add เข้ามานะ add เข้ามาใน LINE OA ของเราเนี่ยแหละทุกคน แล้วเราจะแยกเราจะทำการตลาดกับคุณแม่คนนี้ยังไง การตลาดก็คือเขาเนี่ยมีหลายขนาดแน่ๆแหละคุณแม่คงอยากรู้ว่าเอ๊ะขนาดไหนอย่างไร ใส่ไปพร้อมกับเที่ยวได้ไหม เริ่มมองหาความคุ้มค่าและส่งรูปไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบิวอารมณ์กันนี่คือการตลาดที่เราเริ่มคิดออกคุณแม่ ก็ต้องอยากเห็นหลายๆแบบนะคุณแม่ชอบเลือกสินค้าใช่ไหมเอ๊ะแล้วเขาจะตัดสินใจซื้อเพราะอะไรนะ อย่างน้อยเนี่ยต้องมีคูปองหรือโปรโมชั่นและฟรีส่งฟรีเนี่ยโอ้โหเขาต้องสนใจแน่ๆเลยถูกปะเพราะคุณแม่อย่างน้อยเนี่ยเขาเริ่มดูเรื่องความหลากหลายรูปแบบนั้นรูปแบบนี้มีกี่ไซส์เหมาะกับลูกหรือเปล่าแล้วสำคัญคือ คุณจะต้องจะส่งฟรีเพราะหลายๆที่เขาก็ส่งฟรีถูกไหมเราต้องทำการตลาดแบบนี้ไปนะคะแต่ถ้าลูกค้าที่ add เข้ามาไม่ใช่คุณแม่ล่ะ อันนี้เราจะทำการตลาดยังไงนะคะนั่นคือคุณพ่อคราวนี้เป็นคุณพ่อเพิ่มเข้ามาคุณพ่อเขาก็นึกอะไรเขาก็ต้องเห็นรีวิวแล้วคุณพ่อกว่าจะจ่ายตังค์ก็ต้องแบบมีการเทียบราคาแน่ๆแล้วคุณพ่อเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างใส่ใจในเรื่องรายละเอียดในการเทียบราคานะแล้วก็ถ้ายิ่งมีรีวิวเยอะเขาจะเกิดความเชื่อมั่นแล้วเขาก็จะตัดสินใจซื้อนะยิ่งรับประกันคืนเงินโอ้โหอันนี้คุณพ่อจะโดนใจมากๆและถ้าคนที่ add เข้ามาไม่ใช่คุณพ่อแต่เป็นคุณตาที่กำลังหาเสื้อให้เรานะคะเสื้อให้หลานเพราะอย่าลืมว่าสินค้า1ชิ้นสามารถมีกลุ่มคนหลายๆคนนะ เข้ามาซื้อได้เฮ้ยพี่เอสต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าพอเราเข้าใจโจทย์ตรงนี้เวลาเราใช้ StepMessage เนี่ยมันจะง่ายมากๆเพราะตัว StepMessage เนี่ยมันเป็นการ broadcast นะคะทุกคนที่จะเฉพาะเจาะจงเข้าไปเป็นบุคคลเข้าไปนะตอนนี้เราแยกแล้วว่าสินค้าของเราเนี่ยอาจจะมีกลุ่มคนที่สนใจประมาณ3กลุ่มนั่นคือคุณแม่คุณพ่อและคุณปู่คุณย่าที่ต้องการหาเสื้อผ้าให้ลูกและก็หลานนะคะพอเราเข้าใจตรงนี้เราก็ต้องมาแยกว่าเขาตัดสินใจซื้อเพราะอะไร นี่เป็นการบ้านขั้นแรกนะนั่นคือวิเคราะห์ก่อนว่าสินค้าที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยจะไปตอบโจทย์คนกลุ่มไหนเขาถึง add เข้ามาเป็นเพื่อนเราใน LINE OA ทำไมเขาถึงต้อง add เราเข้ามานี่นะคะหน้าตาของตัว StepMessage อ่ะมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะเป็น workflow ซึ่งเอจะพาทุกคนเข้าไปดูนับจากตอนนี้จะพาเข้าไปดูจากเหตุการณ์สมมุติที่เอสยกขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะนั่นคือการแยกกลุ่มตามประเภทตามช่วงอายุ จากสินค้าตัวเดียวนะ โอเคนะไปกันต่อค่ะ อันนี้เป็นหน้าจอผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าวันนี้หน้าจอเปลี่ยนไปคือด้านนี้นะทุกคนที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะ ซึ่งแต่ก่อนมันจะมี broadcast มี rich menu rich menu หายหรือเปล่า มันไม่ได้หายนะคะ มันจะแยกเป็นประเภทด้านนี้นะ บางคนเคยใช้ rich menu อยู่นะ มันจะมี rich message rich video แล้วก็ card message ยังอยู่ในฟังก์ชันนี้นะคะ ข้อความตอบกลับก็ยังอยู่ในส่วนนี้มีทั้ง AI แล้วก็สามารถตอบเป็น manual ได้ เครื่องมือต่างๆ บัตรสะสม เครื่องมือในนี้คือพวกเครื่องมือการตลาดนะ จะเป็นคูปองบัตรสะสมแต้มแบบสอบถามอยู่ในฟังก์ชันนี้นะคะ แชทบอทอยู่ตรงนี้ และ broadcast นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ข้างบนนะ แต่วันนี้เราไม่ได้สนใจฟีเจอร์ทั้งหมดที่พูด แต่วันนี้ตัว StepMessage ตัว StepMessage นี่แหละคือ key ของวันนี้นะคะ มันอยู่ตรงนี้พอกดเข้าไปเนี่ยตัว StepMessage มันเป็นเครื่องมือนะคะ เช่นเดียวกับการ broadcast ข้อความไป แต่มันจะสร้างเครื่องมือการส่งข้อความแบบอัตโนมัติให้เรากับกลุ่มลูกค้าที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาใหม่ เราเนี่ยกดเข้าไปเลยไปสร้างนะคะ แล้วก็บอกว่าเราสร้างชุดก่อนนะคะ ว่าอันนี้ขายเสื้อ ถ้าคุณมีคอร์สคุณก็บอกขายคอร์สเรื่องอะไรก็ว่าไป ไม่ว่าจะเป็นยิง ad Photoshop อะไรก็ได้แล้วแต่ชื่อคอร์สของเราที่เราจะทำการตลาดนะ อันนี้คือชื่อนะคะ RPS บอกว่าขายเสื้อขายเสื้อเด็ก ตั้งค่าการกำหนดไหม อย่างเช่นว่าเอ้ยเราจะทำการ ใช้ตัวอันนี้นะคะ จะใช้ step หรือว่าสิ้นสุดเมื่อเพิ่มเพื่อนในช่วงเวลาใด สมมุติเราอาจจะทำตอนกลางคืน แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ต้องกำหนดก็ได้นะ คือบอกเลยว่าเราทำการตลาดสำหรับกลุ่มคนที่เพิ่มเพื่อนขึ้นมาใหม่เลยก็ได้นะ ไม่ต้องกำหนดการใช้งานนะคะ ก็คือใช้ไปเลย นะคะ อันนี้เนี่ยเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ เพิ่มเพื่อนเนี่ย อันนี้มันจะเป็น workflow นะทุกคน แล้วก็เพิ่ม step นี่เดี๋ยว เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ หมายถึงคนที่เพิ่ง add friend เราเข้ามานะคะทุกคน อันนี้หมายถึงว่า คนที่เพิ่งเพิ่มเพื่อนเราเข้ามา ในเป็น friend นะคะ แล้วเราก็ใส่ step ว่าเราจะใส่เป็นเงื่อนไข เมื่อกี้บอกแล้วว่าเราจะใส่เป็นแยกเป็น 3 กลุ่มนะคะ เราจะเงื่อนไขที่ 1 นั่นคือคุณแม่นะคะ อันนี้คือคุณแม่ เพิ่มเงื่อนไขคือเป็นเพศหญิงนะคะ อายุคุณแม่ก็สัก 25 เมื่อกี้บอก 30 ถึง 45 นะคะ เรากำหนดเป็นแบบนี้ แล้วคุณแม่ตรงนี้เราก็บันทึกนะว่าเป็นคุณแม่ มันจะขึ้นเห็นไหมทุกคน จะขึ้นมา ถ้าเป็นคุณแม่ที่เพิ่ง add friend เรามาอย่างน้อย 1 วันอย่างน้อย 1 วัน เราเสร็จสิ้นไหมไม่ เราเพิ่ม คุณแม่ตรงนี้เนี่ยพอ add เข้ามาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพิ่มก่อนว่าเรามีคุณแม่แล้วเราก็ต้องเพิ่มอีก เราก็มีคุณพ่อตรงนี้ก็เป็นคุณพ่อนะคะ นี่เราแยกกลุ่มนะคะ เงื่อนไขก็คือเป็นเพศชายเลยนะ อายุ 25 30 นี่อายุประมาณนี้ 30 ถึง 45 อันนี้คือคุณพ่อ และอย่าลืมกดบันทึกนะคะ พอกดบันทึกเสร็จ เราอาจจะเพิ่มอีกหนึ่งเงื่อนไขเป็นคุณปู่คุณย่านี่นะคะ ทำตามพร้อมกันได้นะคะ หรือเรียนรู้ไปก่อนได้นะ คุณปู่ คุณย่า อันนี้คุณปู่คุณย่า เงื่อนไขคือทั้งเพศหญิงเพศชาย อายุนี่บอกไปเลยว่าตั้งแต่ 50 นะคะ จริงๆมันสามารถเพิ่มได้ด้วยนะว่า โอ้โห คนนี้นี่เป็น Android เป็น iOS สามารถ Windows Phone คือแยกได้อีกนะ จะเลือกพื้นที่ก็ได้นะว่าเป็นกรุงเทพพัทยาเซ็นทรัล เลือกพื้นที่ได้นะคะ แต่อันนี้ S ขอไม่ได้ระบุพื้นที่นะคะ แล้วก็ระบุเป็นอายุนะคะ เพิ่ม และอันนี้ก็คือใครก็ได้นะคะ แบบนั้น โอเค อันนี้ก็แยกเป็นกลุ่มแล้ว มี 3 กลุ่ม มีคุณแม่ คุณพ่อ คุณปู่ คุณย่า คราวนี้เนี่ย ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเข้ามา add friend ในร้านของเราปึ๊บ นี่นะคะ เราจะทำการ ถ้าเป็นคุณแม่ add เข้ามา เอสก็จะส่งข้อความอันนี้ไป นี่ รายละเอียดสินค้า รายละเอียดสินค้าเด็ก เสื้อผ้ารายละเอียดสินค้า พี่เอสจะส่งรายละเอียดสินค้า ซึ่งเราก็จะรู้ เอ๊ะ คุณแม่จะว่างช่วงไหน หลังส่งลูกแน่ๆ 9 โมง แล้วคุณแม่ก็จะเริ่มพักจนถึงเที่ยง เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะเริ่มไปรับลูกนะคะ ดังนั้นพี่เอสก็จะส่งไปว่า ตอนนี้เนี่ย เห็นไหม เรากำหนดช่วงเวลาได้นะ ว่าเราจะ broadcast ตัวนี้ไปให้คุณแม่ในช่วงเวลาไหนนะคะ เราจะส่งอะไรไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดสินค้า เสื้อผ้า เสื้อผ้ารายละเอียดเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า แล้วก็มีรูปภาพแนะนำให้เพิ่ม และอาจจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปอีก อาจจะเป็น card message เข้าไป อันนี้คือเลือกได้หมดเลยนะคะ เหมือนเรา broadcast ปกติ พอเราบอกว่าเราจะส่งรายละเอียดสินค้าไปให้คุณแม่ใช่ไหม แล้วยังไม่พอ ถ้าคุณแม่เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า เฮ้ย อยากจะตัดสินใจเห็นสินค้าแล้ว เขาอาจจะยังไม่เกิดการตัดสินใจ เขาเจอเรา2ครั้งแล้วใช่ไหม add friend เข้ามา1ครั้ง เห็นรายละเอียดสินค้าที่เป็นเฉพาะกลุ่มขึ้นไปอีก แล้วเราบอกว่าเราจะให้ส่วนลดนะ ของคุณแม่ชอบอะไร ซื้อ1 แถม1นะคะ แถม1นี่เราจัดให้คุณแม่โดยเฉพาะนี่ แต่คุณแม่จะชอบซื้อช่วงไหนล่ะ อันนี้คือเราต้องทำการตลาดเพิ่ม คุณแม่อาจจะซื้อช่วงก่อนนอนคุณแม่จะอยากรับคูปองช่วงก่อนนอน แล้วก็กำหนดไปเลย 21 จนถึง 4 ทุ่มคุณแม่นอนดึกนิดนึงนะคะ แล้วก็ เราก็กดการบันทึกนี่ พอเราให้คุณแม่เห็นสินค้าเสร็จ เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้โปรโมชั่น 1 แถม 1 เข้าไปนะคะทำการตลาดแบบนี้นะทุกคน ให้รายละเอียดสินค้าเสร็จ แล้วก็ให้โปรโมชั่นเฉพาะกลุ่มเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณพ่อ PS แนะนำว่าแบบนี้ ถ้าเป็นคุณพ่อใช่เราก็มาเพิ่มรายละเอียดว่า อ๋อ คุณพ่อเนี่ยเขาชอบดูรีวิว จริงๆ เพราะดูจากที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ รีวิวเยอะเนี่ย โอ้โห ความน่าเชื่อถือเนี่ย ส่งรีวิวรูปภาพ ส่งรีวิวนะคะ ส่งรีวิว รูปภาพไป แล้วคุณพ่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกไปทำงานใช่ไหม คุณพ่อก็จะดูสักช่วงเที่ยงไหมอะเราให้คุณพ่อดูเที่ยง จนถึงสักบ่ายสองอะคุณพ่อดูสินค้าพอ add มา1วัน แล้วก็เริ่มแบบช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก่อนคุณพ่อเข้างานเนี่ย เราก็ส่งไปนะคะ ส่งรูปเป็นรีวิว คุณอาจจะไปทำ card message มาก่อนได้ เพราะในนี้มันสามารถเพิ่มได้อีกนะ นอกจากรูปรีวิวอาจจะส่งเป็น card message นะคะ ไปทำ card message เข้ามาแล้วก็ไปเพิ่มนะคะ แล้วเราก็กดบันทึก ส่งแบบนี้ไปหาคุณพ่อในช่วงเที่ยงและบ่ายโมง และในวันเดียวกันนั้นนะคะ เราก็จะส่งไปอีก อ๋อ คุณพ่อ พอคุณพ่อเห็นรีวิว คุณพ่ออยากได้อะไร คุณพ่อคงต้องอยากได้ส่วนลดใช่ไหม ใส่ส่วนลดค่ะ ใส่ส่วนลด สัก 20% อ่ะ อันนี้แล้วแต่กันข้อมูลลูกค้าของคนทุกคนในมือนะคะ ก่อนนอนให้คุณพ่ออีกสักรอบนึงก่อนนอน คุณพ่อก็สัก3 ทุ่มไหม3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยแหละคนก็จะเริ่มซื้อของนะคะ แล้วเราก็ ใส่ราคาเข้าไปเราบอกว่าจะให้ส่วนลดก็อาจจะไปทำเป็นคูปอง เพราะในนี้มันใส่เป็นคูปองได้นะคะทุกคนก็ไปสร้างเป็นคูปองได้นะ ใส่ส่วนลดไปให้คุณพ่อคราวนี้เราก็จะเริ่มละ มีโอกาสในการที่ปิดการขายกับคุณพ่อมากยิ่งขึ้น แต่คุณก็ต้องมีข้อมูลนะว่าในช่วงวัยแต่ละช่วงวัยเนี่ยเขาชอบอะไร เขาชอบการตลาดแบบไหนนะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้ว เพราะว่าคุณต้องเข้าใจสินค้าของร้านคุณ คุณต้องเข้าใจตัว Product ลูกค้าของคุณเป็นอย่างดี แล้วตัว StepMessage เนี่ยมันจะไปช่วยตอบโจทย์ที่เป็นรายบุคคลรายกลุ่มได้มากยิ่งขึ้นนะพี่เอเชื่อเลยว่าเริ่มมองเห็นภาพกันแล้ว ต่อไปคุณปู่ก็ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนาะ คุณปู่ก็อยากรู้คุณสมบัติสินค้าลูก คุณสมบัติ เสื้อผ้าใส่ได้นานไหมคุณสมบัติเสื้อผ้า อย่างเช่นหลานใส่แล้วมันจะระคายเคืองผิวไหมมันเป็นออร์แกนิกไหมหลานแบบอาจจะเป็นคนแพ้ง่ายดังนั้นต้องใส่ข้อมูลที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาอยากรู้นะคะอาจจะต้องทำตัวอักษรตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฉพาะเจาะจงเข้าไปแล้วคุณปู่คุณย่าคงไม่ได้ดูช่วงเวลาเดียวกับคุณแม่เนาะปู่คุณย่าก็จะตื่นเช้านิดนึงนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ให้คุณปู่คุณย่าเนี่ยส่ง broadcast ไปในช่วงเช้าๆจนถึง8 โมง 9 โมงส่งไปหาคุณปู่คุณย่าช่วงเช้านิดนึงให้เขาเห็นสินค้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะก่อนที่เขาจะส่งคำว่าสวัสดีวันจันทร์ดูแลสุขภาพนะอันนี้ก็ที่เราเห็นกันเป็นประจำนะเพราะเอสก็ได้จากคุณพ่อเช่นเดียวกันนะคะแบบนั้นคุณพ่อก็จะส่งมาสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องส่งรูปภาพไปให้คุณปู่คุณย่านิดนึงนะคะว่านี่นะคะ ส่งแบบนี้เลยเป็นรูปไปนะคะวันนี้ถ้าคุณมีรูปอะไรก็ส่งเข้าไปนะ broadcast ไปเป็นรูปภาพแนบไปกับตัวช่วงเวลาที่เรากำหนดนะคะแล้วก็สามารถเพิ่มได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น card message อะไรก็เพิ่มได้นะคะสุดท้ายเนี่ย พี่เอสอาจจะลองเลือกสักหนึ่งรูปนะยืมรูปมาใช้จากอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้ เราก็กดบันทึกพอทำนี้เสร็จพอเสร็จแล้วโอ้โหคุณปู่คุณย่าก็เนาะทุกคนก็ต้องย่อมอยากได้ส่วนลดนะคะส่วนลดอาจจะเป็นซื้อ2แถม1ดีกว่าคุณตาคุณยายมีกำลังซื้อ ซื้อ2แถม1ไปเลยคุณตาคุณยายนะคะทำการตลาดแยกนะซื้อ2แถม1นะคะเอ๊ะคุณตาคุณยายอาจจะแบบช่วงเที่ยงไหมเห็นแล้วช่วงเที่ยงอาจจะได้ตัดสินใจซื้อช่วงทานอาหารนะก็ตัดสินใจได้จนถึงสัก3 โมง 4 โมงของคุณตาคุณยายก็เดี๋ยวไปรับหลานนะก็ส่งไปอีกเราก็ทำการใส่คูปองไปสั่งรูปภาพให้คุณตาคุณยายคลิกง่ายๆนะคะต้องทำแบบว่าคลิกง่ายๆนะคะอาจจะเป็นข้อความกดลิงก์ไปสั่งได้เลยอย่างนี้อย่าขั้นตอนเยอะนะคะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเอาตัวใหญ่ๆนะคะแบบนั้น เห็นไหมเราก็ทำการตลาดแยกแบบนี้ได้เลยนะทุกคนเห็นภาพไหมแล้วก็อันนี้ก็คือคนอื่นๆถ้าคนอื่นๆเราแบบไม่ได้แยกกลุ่มไม่แยกเพศหญิงเพศชายอาจจะเป็นเด็กอะไรที่หรือว่าคนมากกว่านี้เราอาจจะแบบโอเคคลิกลิงก์ให้เขาไปดูใน My Shop ก็ได้นะคะอาจจะ broadcast ข้อมูลไปมีสินค้าที่ My Shop นะคะอาจจะเพิ่ม My Shop Shopping เข้าไปเลยให้เขาเลือกซื้อสินค้า My Shop เขียนไปว่าสินค้า My Shop ไปเลยนะคะส่งไป ถ้าคนส่วนใหญ่ก็เอาช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ดูเนาะก็จะเป็นช่วงกลางคืนเราอาจจะ broadcast ไปช่วงเย็น อีกรอบหลังจากที่เขาเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะเราก็อาจจะไปช่วงดึกๆหน่อยอย่างเงี้ยอาจจะถึง5 ทุ่มส่งไป My Shop ของเราอาจจะส่งเป็นข้อความไปนะคะแล้วก็กดบันทึกนี่เพราะอันนี้เนี่ยคือเราจะสามารถแยกย่อยกลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนทำการตลาดได้เป็นกลุ่มที่เฉพาะเจาะจงและ broadcast หรือโปรโมชั่นให้กับกลุ่มที่เป็นเฉพาะ ที่แบบเรารู้แหละว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบนี้เขาจะตัดสินใจซื้อเพราะอะไรและก็เก็บทุกกลุ่มนะคะในกลุ่มสุดท้ายอันนี้แหละที่เขาเรียกว่า StepMessage นะคะแล้วก็เปิดใช้งานเลย ดังนั้นอย่าลืมนะคะมันก็ยังมีข้อระวังนะคะพี่เอจะฝากว่าข้อระวังของไอ้ตัว StepMessage เนี่ยก็คืออย่าส่งหรือว่าถี่เกินไปนะคะซึ่งเราสามารถกำหนดได้แม้กระทั่งว่าวันเวลาด้วยนะว่ากี่วันส่งไปย้ำๆๆกับการโปรโมชั่นตรงนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยก็คืออย่าส่งให้มากเกินไปเพราะว่าถ้าเราส่งแต่การตลาดมากเกินไปเนี่ยตัวลูกค้าเขาไม่ได้ เนื้อหาไม่ได้ข้อมูลที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะบล็อกหรือว่าสร้างความรำคาญให้ลูกค้านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะวางแผนดีๆนะคะ ในการที่เราจะ broadcast ตัว Step Message ออกไปนะคะ ถือว่าก็เป็นอีกเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ นั่นคือการเข้าใจถึงลูกค้าเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ทุกอย่างฝากเรื่องคอร์สนิดนึงนะคะ ถ้าใครสนใจในส่วนของตัวคอร์สปิดการขายนะคะ ให้แพงด้วย LineOA PS มีเปิดรอบสดวันที่ 20 มีนานะคะ เรามาเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นโหลดแอปทั้งในส่วนของมือถือคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมาเรียนวางระบบปิดการขาย ตั้งแต่ทำรูปทำภาพ rich menu rich message การ broadcast รวมถึงเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะมาวางแผนเฉพาะของคุณ เพราะเราเรียนเป็นกลุ่มเล็กนะคะ หรือว่าใครสนใจที่ต้องการที่จะเป็น private coaching คือตัวต่อตัวเลยวางแผนการทำภาพด้วย ออกแบบ rich menu ให้ด้วยนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ @online shortcut นะคะสำหรับรอบเป็นกลุ่มก็ราคานะคะ ตามที่แจ้งตามที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการทำออนไลน์ อยาก PS นำเสนอเรื่องหัวข้อไหนนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยหรือว่าส่งคำถามมาได้ที่ @online shortcut นะคะ อย่างที่ย้ำไปนะคะ เมื่อกี้นี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ ทั้งหมดเกี่ยวกับการทำ Step Message ไปย้อนดูนะคะ แล้วก็การเข้าใจลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ฝากไว้แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ